สาธารณสุขไม่ทุกข์ใจ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยกองการแพทย์ทางเลือก
คือผมจบนายแพทย์เนาะแล้วก็ผมไปเรียนต่อทางด้านโภชนาการวิจัยที่อเมริกา ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมเป็นแพทย์รักษาคนไข้ที่ศิริราชอยู่แล้ว แต่ว่าพอเรียนทางด้านงานวิจัยเนี่ยเรามีความสนใจทางด้านงานวิจัย ดังนั้นตำแหน่งที่บรรจุจริงๆเนี่ยเป็นตำแหน่งของอาจารย์ที่ทำวิจัยเป็นหลัก เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแพทย์เนี่ยเราก็ยังให้บริการคนไข้อยู่นะครับมันเหมือนเป็นการทำงานแบบไฮบริด นะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบของหมอที่นี่อยู่แล้ว เราเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่าวิธีการลดน้ำหนักสามารถทำได้หลากหลายวิธีแล้วแต่ความสะดวก แต่ถ้าพูดถึงวิธีหลักๆ อย่างเช่น ketogenic diet ที่เป็นการทานแป้งน้อยนะครับหรือบางคนทำการทานอาหารแบบ DASH diet หรือบางคนทานไขมันน้อย อันนั้นคือเป็นการเลือกหมวดของอาหารที่ทานอย่างเหมาะสมนะครับข้อจำกัดของวิธีการแบบนั้นก็คือว่าต้องใช้ทักษะความรู้พอสมควรในการเลือกอาหารนะครับต่างจากวิธีการของ ไอ เอฟ ที่เป็นการกำหนดเฉพาะช่วงเวลาที่จะกินและช่วงเวลาที่จะไม่กิน เราก็เข้าใจก่อนนะ ปกติเราสมมติเรากินข้าวเช้า เจ็ดหรือแปดโมงเช้า ส่วนใหญ่คนไทยก็จะกินเย็นตอนหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นตารางเวลาการทานเราคือ สิบสอง สิบสอง ดังนั้นถ้าคุณหวังจะลดน้ำหนัก คุณก็ต้องทำมากกว่าที่คุณทำปกติ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เลย สิบสอง นาฬิกา สิบสอง สิบสอง ไปแล้วเนี่ยมันมักจะได้ผลดีเสมอ เราจะทำ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อดแบบไหนก็ได้หมด เพียงแต่ว่า สิบหก แปด เนี่ยมันอาจจะเป็นเวลาที่แบบไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ถ้าเราทำ สิบแปด หก ลองนึกสภาพว่า แปดโมงแล้วกินอีกทีบ่ายสองแล้วจบเนี่ยบางคนยังไม่ได้กลับบ้านเลยกลับบ้านถึงสามทุ่ม มันก็จะตึงไปสำหรับบางคน นะครับ เพราะฉะนั้น สิบหก แปด ก็เลยเป็นเวลาที่แบบกลาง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 และได้รับความนิยม แต่ว่าระยะเวลาการทานก็สำคัญ เช่นเราทำงานในเวลากลางวัน เราก็ควรที่จะกินในเวลากลางวัน บางคนเนี่ยเริ่มทานจริงๆแบบเที่ยง ซึ่งงานวิจัยพบว่าการที่ช่วงเวลา เราทำไม่สอดคล้องกับตารางชีวิตเนี่ยเราพบว่ามันทำให้การควบคุมมันยากยากกว่า เช่นเราเปลี่ยนเขากินตั้งแต่เช้า แปดโมงแล้วกินอีกทีบ่าย สี่โมง สมมติตารางเวลาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพในการควบคุม น้ำตาลในเลือดดีกว่า ถึงแม้น้ำหนักจะไม่ได้ต่างจาก การกินในตารางเวลาอื่น เช่นกินเที่ยงแล้วเลิกกินอีกทีประมาณ สองทุ่มอย่างเงี้ยนะครับ เขาพบว่าการ กำหนดเวลาในช่วงเช้าเนี่ยประสิทธิภาพในการควบคุมเมตาบอลิกในร่างกายดีกว่า เพราะฉะนั้นในโรคที่เกี่ยวข้องกับระเบียบวินัยในการทาน อย่างเช่นโรคระดับน้ำตาลในเลือดโรคความดันหรือโรคที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี เนี่ยโดยมากมันก็จะเบาบางลง ต่อมาก็คือถ้าเกิดคุณลดน้ำหนักได้โรคที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำหนักที่ลดลง มันก็มักจะดีขึ้น แต่ว่าบางโรคเช่นที่เป็นบางโรคที่เกิดจากเบาหวานจากการที่ขาดอินซูลินอาจจะไม่หาย เพราะว่ามันไม่ได้มีต้นเหตุมาจากการทานไม่มีระเบียบวินัย เป้าหมายจริงๆแล้วคือแคลอรี่มันน้อยลงน้ำหนักก็เลยลง ทีนี้ถ้าความถี่เราน้อยลง เช่นทำแค่ไม่กี่วัน ก็แน่นอนประสิทธิภาพมันก็ลดลง แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันมันไม่ได้ผลเลย ข้อต่อมาก็คือพอเรากินน้อยลงนี่คือปัจจัยข้อแรกของ ไอ เอฟ ปัจจัยข้อที่สองคือเราสร้างระเบียบวินัยในการกินมากขึ้น ใช่ไหมครับ สร้างระเบียบหมายความว่าเราไม่กินจุบไม่กินจิบ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือในการลดน้ำหนักของ ไอ เอฟ เพราะฉะนั้น ไอ เอฟ เนี่ยลดน้ำหนักได้จากสองกระบวนการ คือกินน้อยลงแล้วก็สร้างระเบียบในการกินกำหนดตารางเวลาชัดเจน เช่นหลังห้าโมงเย็นไม่ทานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นความถี่แล้วแต่คน ไอ เอฟ เนี่ยพวกเราทำมาตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะเรานอนหลับเนี่ยเราเรียกว่า fasting ละเพียงแต่ว่าถ้าเป็น ไอ เอฟ เนี่ยเรามี intermittent fasting เข้ามา หมายถึงว่าเรามีการกำหนดช่วงเวลาในการที่จะทำ fasting ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการนอนหลับในเวลาปัจจุบัน แต่อย่าลืมว่าการลดน้ำหนักหรือไม่ลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละคนนั้นเขามีที่มาของน้ำหนักที่มากจากอะไรได้บ้าง จากวิถีชีวิตการกิน จากรูปแบบการทำงาน การทานอาหาร และก็พันธุกรรมที่เกี่ยวข้องก็ได้ ซึ่งทำให้คนนั้นมีน้ำหนัก หรือความสำเร็จในการลดน้ำหนักที่แตกต่างกัน มันก็อาจจะมีข้อจำกัดในคนที่อาจจะผู้สูงวัยนะครับ หรือคนที่มีโรคประจำตัวมากๆ อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวานที่คุมไม่ได้ การทำการอดอาหารแบบ ไอ เอฟ ระยะเวลายาวๆ ก็อาจจะทำให้เขาเสี่ยงกับการเกิดภาวะต่างๆ เช่นเลือดเป็นกรดอะไรเงี้ย ก็ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ หรือในกรณีของคนที่ต้องทานยาเป็นประจำ ทีนี้พอทำ ไอ เอฟ คืออดอาหารปุ๊บเนี่ย ก็จะเกิดปัญหากับยาบางตัวที่อาจจะกัดกระเพาะได้นะ แล้วก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกในการทำ ไอ เอฟ ได้